พอเดินมาบริเวณ ลำธารนะฮะก็มาเจอต้นประดู่ส้มอีกครับพี่น้อง โอ้โหต้นนี้ใหญ่โต พอๆกับต้นแรกเลยนะครับ แต่น่าเสียดายฮะมันมีพวกไทรมาแล้ว นะครับพวกไทรมาเกาะแล้วเนี่ยฮะ อีกหน่อยต้นนี้ก็จะตายครับพี่น้อง ต้นประดู่ส้มต้นนี้ก็จะตายเพราะว่าไทรเขาจะมา แย่งอาหารหรือมาโอบรัดนะฮะเพื่อพยุงตัวพยุง พยุงลำต้นของต้นไทรนะครับ โอ้โหใหญ่โตมากครับพี่น้องโอ้โห สวยงามมากบริเวณนี้มีหลายต้นมากนะครับผม อ่านั่นก็อีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นแรกที่ผมถ่ายทำนั้นอยู่ตรงนู้น นะครับ ต้นที่สองอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็นี่ฮะอีกต้นหนึ่ง แล้วก็ถัดมานี่ครับ เนี่ยต้นนี้ก็ประดู่ส้มอีกครับพี่น้อง โอ้โห เนี่ยฮะอันนี้ก็ประดู่ส้ม เดี๋ยวลองซูมดูให้พี่น้องดูใบเนาะ อันนี้ฮะ ใบของประดู่ส้ม นะครับ ลำต้นเขาก็จะออกคล้ำๆดำๆหน่อยนะฮะเปลือกของเขานะครับ โอ้โชคดีมากนะครับผม มาเจอต้นไม้ที่ตัวเอง ตามหามานานนะครับเพราะว่าชอบลายไม้เขามันสวย ยอดเขาก็กินได้นะครับพี่น้องเปรี้ยวๆเลยนะฮะเปรี้ยวสมกับชื่อเลย นะครับ อ่านี่ครับพี่น้อง โอ้ให้ดูรากไม้ <laughs> นี่ครับ นี่คือรากของต้นประดู่ส้มทั้งหมดทั้งนั้นเลยนะครับพี่น้องเขาช่วยยึด โอ้โหราก ดูสิครับ รากไม้ครับพี่น้องช่วยยึดตลิ่งนะครับผม ช่วยยึดตลิ่งไม่ให้พังเนี่ยฮะ พันกันไปพันกันมานะครับสารเป็น อ่าเขาเรียกว่ารังแหร่างแห หรือเปล่า เขา <laughs> เรียกอะไรฮะ อ่านี่ฮะ เครือแหอ่าสารเป็นเครือแหครับผม โอ้โหโอ้นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้สวยมาก นี่ครับ นี่ก็คือน้ำผุดนะฮะแล้วก็ไหลลงมานะครับนี่ฮะดูรากครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้สวยมากรากของเขานะ ช่วยกันยึด แล้วก็แบ่งเป็นช่องนะฮะ นี่ฮะให้น้ำให้น้ำมันไหลลงมาตรงนี้ นี่ฮะอันนี้ก็รากไม้ยึดช่วยยึดตลิ่งครับ นี่ก็รากไม้ โอ้โห สุดยอดมากนะครับผมธรรมชาตินี่สุดยอดมาก อ่านี่ครับที่ผมบอกว่าเนี่ยฮะต้นประดู่ส้มต้นนี้มันอนาคตนะฮะไม่รู้อีกกี่ปีเขาจะตายนะฮะ เพราะเขาถูกต้นไทรนี้ยึดเอาไว้แล้ว นะครับต้นไทรนี้เขาลงมาถึงดินแล้วครับผม นี่เด็กน้อยก็มาน้ำเย็นปะ เย็นแห้ง โอ้โหน้ำธรรมชาติธรรมชาติจะเย็นมากนะครับ นะฮะ อ่านี่ครับพี่น้องเรามาพักผ่อนนะน้ำเย็นบ่ เย็นเย็นโอ้เย็นสดชื่นเนาะ <laughs> ครับผมโอ้งามงามงามหลาย ครับเนี่ยรากไม้ครับพี่น้อง ครับโอ้เห็นไหมฮะธรรมชาติมีแต่ให้กับให้นะฮะ นี่ครับพี่น้องน้ำผุดทับลาว โอ้โหสายป่าสายธรรมชาตินะฮะดูครับ รากไม้อย่าพลาดนะฮะ แต่ต้นนี้ผมไม่รู้จักชื่อนะฮะอันนี้ไม่รู้ต้นอะไรก็สวยนะฮะ ต้นสวย ต้นนี้ก็ไม่รู้จักชื่อเหมือนกัน นะครับแต่ว่ารากเขาสวยมากนะฮะ โอ้โหดูครับ รากของต้นไม้นี่เขา บังคับให้เป็นช่องของน้ำเลยครับผมนี่ฮะ รากนี่เยอะมากถ้าไม่มีรากนี่ตลิ่งพังนะครับ นะครับโอ้โห เนี่ยตรงนี้เหมือนเหมือนเป็น เกาะ แก่งเลยฮะแล้วก็น้ำออกไปสองทางข้างสองข้าง นะครับรากรากไม้ช่วยช่วยยึดเอาไว้ น้ำใสแล้วก็เย็นมากนะครับผม น้ำใสแล้วก็เย็นมาก อ่าต้นนี้ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะฮะใบใหญ่มากไม่รู้จักเลยนะครับ แต่ต้นนี้รู้จักดีฮะอันนี้ต้นยางนาครับพี่น้อง เนี่ยต้นยางนา นะครับ โอ้โหรากไม้นี่สวยงามมากครับผม โอ้โหทางนี้ยิ่งสวยทางนี้ยิ่งสวย นี่ครับ โอ้โหมีแต่รากไม้ทั้งนั้นเลยครับผม หาดูได้ยากนะครับ เนี่ยรากไม้เต็มไปหมดเลย นะครับ โอ้เห็นไหมฮะขนาดวันโอ้ช่วงนี้หยุด ช่วงปิดเทอมมีหน้าล่ะครับ <laughs> อ่าช่วงปิดเทอมฮะมีเด็กๆเนี่ย พ่อแม่พาเด็กๆมาเที่ยว มาอาบน้ำนะครับมันเย็นสดชื่นมาก นะครับ ผมสังเกตว่าแถวนี้บริเวณนี้มีมีต้น ต้นไทรแบบนี้เยอะมากครับพี่น้อง เนี่ยฮะ อีกหน่อยต้นนี้ก็จะตายเหมือนกันนะฮะอันนี้ก็ประดู่ส้มเหมือนกันนะครับเนี่ย อ๋อกำลังเป็นลูกเลยครับนะฮะผมมองขึ้นไปข้างบนกำลังเป็นลูกอ่อน แต่กล้องนี้คงจะมองไม่เห็นนะซูมได้ไม่ถึง ลูกเขาจะเป็นพวงนะฮะโอ้ไม่เห็นละ ต้นนี้นะครับแต่กล้องนี้คงไม่ถึงนะฮะซูมไปไม่ถึง ประดู่ส้มนะครับผมโอ้โหเขาชอบอย่างนี้นี่เองนะฮะ โอ้โหน้ำใสมาก อ่ะครับพี่น้องที่ยังไม่เคยมาก็ขอเชิญนะฮะ อ่านี่เห็นไหมฮะเด็กเขาอาศัย รากไม้นะฮะ โอ้โหสวยงามสวยงามโอ้โหเป็นน้ำตกที่สวยงามมากนะครับดูฮะเป็นเกลียวคลื่น โอ้โหสวยมาก เอาโดดเลย โดดโดดเลย <laughs> ดูสิครับพี่น้องรากไม้นะฮะอยู่กับน้ำได้สบายเลยครับผม โอ้โหดูสิครับระบบรากของเขา เป็นเครือแห นี่ครับพามาดูใกล้ๆเลย อ๋อต้นนี้ไม่รู้จักเลยฮะ ไม่รู้จักเลยต้นอะไรแต่ว่าโอ้โหรากเขาสวยงามมากแล้วก็ต้นใหญ่มาก โอ้เจ้าโอ้โห นี่ครับพี่น้องดูสิฮะสายก็เป็นเครือแห ช่วยยึด หน้าดินนะครับ สวยงามมากเลย โอ้โหนะครับ ดูครับพี่น้องนี่คือรากจากต้นเดียวนะฮะ รากไม้จากต้นต้นเดียวเลย โอ้โหเด็กน้อยนี่สนุกสนานน้ำไม่ลึกนะครับพี่น้องน้ำไม่ลึกเย็นบ่
ไม่ทำไมมันเท่าคอเลยอ่ะ
ฮะมันเท่าคอ <laughs> น้ำลึกเท่าคอ โอ้ดูดูมุมนี้ครับสวยมากเลยนี่นี่เนาะ น้ำมันโอ้โหลอดใต้ลอดต้นไม้ต้นนั้นมาเลยฮะ นะฮะ พี่น้องดูสิครับผม โอ้มันลอดมาเลยนะครับ
ไป
เออ
เอาไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปดูใกล้ๆต้องไปดูใกล้ๆนะครับ แต่ดูนี่ครับพี่น้องผมนี่ชอบมากรากต้นไม้นะครับ จะลื่นไหมน้อนี่ โอ้โหผมชอบมากนะครับมุมนี้พี่น้องดู น้ำมันรอด โอ้โห ต้นไม้มาเลยนะครับผม โอ้สวยงามมากครับสวยงามมาก
แรงมากครับแรงมากครับ
<laughs> เด็กน้อยนี่ happy มากนะครับผม อ่ะไปกันต่อฮะไปกันต่อ โอ้ดูครับพี่น้องรากไม้ โอ้พอเดิน พอเดินมาแล้วก็เห็นว่า มีต้นไม้ที่รู้จักแล้วก็ไม่รู้จักนะฮะอันนี้ต้นขวาวนะฮะ หรือเปล่า ไม่ใช่ฮะไม่ใช่โทษที อ๋อเขาเรียกต้นหม่อนป่าครับพี่น้องเขามีป้ายบอกอยู่นี่ ต้นมอนอ๋อไม่ใช่มอนสิมอน ต้นมอนป่าเป็นภาษาอีสานนะครับต้นมอน โอ้โหต้นเบลเลอร์เลยครับผม เอออันนี้มะเดื่อกวางครับพี่น้อง <laughs> น่าจะน่าจะมะเดื่อกวางนะฮะ ถ้าผิดต้องขออภัย เพราะใบมันใหญ่เหมือนกัน ลำต้นก็ขาวด้วย น่าจะใช่นะครับ น่าจะใช่มะเดื่อกวาง โอ้นี่ฮะ อันนี้ก็ต้นประดู่ส้มครับพี่น้อง ต้นประดู่ส้ม โอ้บริเวณนี้มีหลายต้นมากนะฮะ อ๋อเรามาเจอต้นลูกของเขาแล้วเนี่ยฮะ ใกล้ๆกันเนี่ยฮะนี่ฮะ เนี่ยก็ต้นประดู่ส้มฮะต้นเล็ก เดี๋ยวไปดูใกล้ๆหน่อย ช่วยช่วยช่วย เนี่ยฮะต้นเล็กเป็นแบบนี้ครับพี่น้อง ต้นประดู่ส้ม อ่านี่เลยใช่เลยครับผม ต้นลูกของเขานะฮะ เป็นแบบนี้ นี่ดูเปลือกครับผมลักษณะเปลือก ลำ เป็นแบบนี้นะฮะ มองไปข้างบนไม่ไม่ค่อยเห็นลูกนะฮะไม่เห็นลูกไม่ติดลูก โอ้โห สวยงามมาก เดี๋ยวผมจะไต่ขัวครับพี่น้องเขาเรียกไต่ขัว นี่นี่นี่พี่น้องดู เอาเก้าอี้มาแบบนี้เลยครับชิลมาก โอ้โหชิลชิลมากเลยนะครับผม น่ามามากครับน่ามาเที่ยวชมมาก อ่าเดี๋ยวจะไต่ขัวครับพี่น้องไต่ได้ไหมน้องมันจะลื่นไหมน้อง <laughs> พอดีใส่รองเท้าครับพี่น้องโอ้น้ำเย็นน้ำเย็นมากๆไต่ไม่ได้หรอกครับเดี๋ยวกลัวลื่น โอ้ดูต้นนี้ครับพี่น้องดูภูพรเขาสิครับ แผ่ออกด้านสองข้าง ผมไม่รู้ว่าต้นอะไรนะฮะเขาเรียกต้นอะไรเนาะ แต่สวยมากครับใบใหญ่มาก แล้วก็มีอยู่เยอะนะครับผม โอ้ด้านในก็มีประดู่ส้มด้วยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาพี่น้องมาดูตรงนี้ผมชอบมากนะฮะที่เขากำลังถ่ายรูปกันอยู่เนี่ยฮะ อ่านี่ครับผมตรงนี้สวยมากเลยครับ โอ้โหธรรมชาตินี้สุดยอดจริงนะฮะ พี่น้องที่อยู่ ใกล้กับ น้ำผุดทับลาวนี้ถือว่าโชคดีมากนะครับเป็นคนที่โชคดีมาก โอ้โห มาเจอรากไม้อันนี้ก็โอ้โหนี่ฮะต้นเดิมฮะแต่ว่าโอ้โห สวยมากเลยครับผมดูฮะลวดลายของเขา เด็กๆเยอะมากเลยครับวันนี้ โอ้โหเต็มไปด้วยรากไม้ทั้งหมดเลยครับผม เอา โอ้นี่ไงครับพี่น้องผม มาเจออีกต้นหนึ่งโอ้โหนี่ฮะ ต้นพระเจ้าห้าพระองค์โอ้ สุดยอดเลย สวยงามมากนะครับเนี่ยฮะลักษณะของพระเจ้าห้าพระองค์ก็จะแตกเป็นคู่พรแบบนี้ นะครับ มองไกลๆไม่รู้นะฮะ นึกว่าต้นอะไรอยู่ข้างต้นประดู่ส้มพอดีครับพี่น้อง เนี่ย นี่ก็ต้นประดู่ส้มอันนี้ต้นพระเจ้าห้าพระองค์ นะครับ โอ้โหโอ้ประดู่ส้มที่นี่มีแต่ต้นเบลเลอร์เลยนะครับผม แล้วก็รากไม้เขาก็จะ สานกันไปเป็นเครือแห เนี่ยฮะโอ้ ดูสง่าดู สง่างามมากนะครับรากของต้นประดู่ส้มเนี่ยฮะก็จะแผ่ออกทั่ว ทั่วทิศทางนะฮะเพื่อพยุง ลำต้นของเขา แล้วก็นี่ฮะต้นนี้มีเขาเรียกอะไรฮะเนี่ยฮะ เป็น ผมไม่รู้จักชื่อนะฮะโอ้ก็ โอ้โหสวยไปอีกแบบนะฮะพันขึ้นไปกับต้นของเขานะฮะ สวยมากนะครับเนี่ยฮะ เนี่ยใบไม้เขาขึ้นเป็นเครือขึ้นไปนะฮะ แต่ไม่รู้เขาเรียกอะไร ไม่ <laughs> รู้ว่าเขาเรียกอะไร โอ้โห อ่าผมเดินจนมาถึงจุด ที่เขาไม่ให้เดินแล้วนะ <laughs> เนี่ยฮะมันก็จะสิ้นสุดตรงนี้ครับพี่น้อง อ้าวตอนนี้ก็ประดู่ส้มอีกครับผมโอ้โหวันนี้ มาเจอดงประดู่ส้มนะฮะ ดูสิครับโอ้โหคนนี่หลายร้อยคนนะฮะ โอ้พี่น้องเห็นคลิปนี้แล้ว มีความรู้สึกอย่างไรคอมเมนต์กันมาบอกกันมาด้วยนะฮะอ่ามาบอกความรู้สึกหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับพี่น้องที่ ดูคลิปแล้วอยากจะมานะฮะ ก็ search มาได้เลยนะครับนะที่ น้ำผุดทับลาวนะครับอยู่ที่อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ นะครับ โอเคครับผมวันนี้ผมก็อิ่มเอม ได้เดินอาบป่า <laughs> โอ้โหเอโดฟินหลังแบบ สุดๆเลยครับพี่น้องแบบผุดๆเหมือนน้ำผุด <laughs> นะครับผมโอเคโอ้โห happy มากนะครับผมมาเห็นธรรมชาติอย่างนี้ ก็ ช่วยกันครับพี่น้องเราช่วยกันอนุรักษ์ธรรมชาติ ช่วยกันรักษาช่วยกันสร้างนะครับอย่าทำลาย โลกใบนี้โลกของเราก็จะได้สวยงามนะครับมีน้ำท่าอุดมสมบูรณ์มีความเขียวชอุ่มพุ่มไสว แล้วก็มอบมรดกนี้ให้ลูกหลานต่อไป สวัสดีครับ